รถเสร็จแล้วค่ะลูกค้า
นี่ถ้าไม่ติดว่าที่นี่มีแค่อู่เดียวผมไม่มาหรอกเจ๊โอ้ย
ลูกค้าไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ
จะไม่ให้กังวลได้ไงอะเมาทั้งอู่เลยเนี่ยเมาตั้งหัววัน
ไม่เมานะคะไม่เมาเลย เออ เออเจ๊เจ๊ให้ลูกน้องเช็ครถเป็นพิเศษให้เลยนะคะเพื่อเป็นการขอโทษนะคะ
เออคุณเจ๊รถมา
ค่ะลูกค้าเชิญเช็ครถได้เลยนะคะ
รถไหนอะรถผมอะ
อ๋อ เอออยู่อยู่ข้างนอกค่ะ
แม่ง รถกูจอดนอกอูอีกเออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาชนชน
ชน ชนบ้าอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยพวกมึงแดกเก่งขนาดนี้ไม่เปิดร้านเหล้าเลยวะมาเปิดอู่ทำไมเนี่ยฮะอู่อะไรอู่ชายแดนเหรอแม่งเมากันทั้งอู่เลย แล้วรถผมที่ให้ซ่อมอ่ะซ่อมเสร็จยัง
โอ้คุณลูกค้าหมดห่วงได้เลยครับผมอ่าเรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับแล้วก็ไอ้ที่มีปัญหาทั้งหมดทั้งมวลผมก็ได้ทำการแก้ไขแก้ไขทุกอย่างให้หมดเรียบร้อยเลยครับ
เออก็ยังมีข้อดีว่าดื่มก็ยังมีความรับผิดชอบแล้วจะเปิดฝากระโปรงไว้ทำไมอะลงไปปิดดิ
อ่าไม่ต้องครับคุณลูกค้า ไม่จำเป็นต้องลงไปปิดครับผมเพียงแค่ดูนะครับนี่ตรงนี้นะบู๊ด อ่าเห็นไหมล่ะครับอ่าอึ้งแล้วสิครับอึ้งในความสามารถของผมเลยใช่ไหมฮะ
แล้วถ้าเวลาเปิดอ่ะ
โอ้ แน่นอนครับผมเหมือนเดิมเลยครับนี่เอานิ้วมาจิ้มตรงนี้ครับปี๊บอ่ะปุ๊บอ่ามันก็เปิดมา <laughs> เห็นไหมนะครับโอ้นี่วิธีนี้นะผมนี่คิดค้นมาทั้งชีวิตของผมเลยนะเมื่อคืนนี่ผมแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อคิดค้นสิ่งนี้เลยนะครับโอ้ผมนี่
งั้นก็แปลว่าเวลาที่ผมจะเปิดปิดเพื่อที่จะเอาแว่นเนี่ยไอ้กระโปรงมันก็จะเปิดปิดตามใช่ไหม
อ่าถูกต้องครับผมถูกต้องถูกนะยอด
มึงทำไปเพื่ออะไรวะไอ้ช่างหัว
อ้าวไอ้ลูกค้านี่ไม่รู้ซะแล้วไอ้ลูกค้าเดี๋ยวผมอธิบายให้ รถลูกค้านี่มันเก่าแล้วมันเครื่องมันชอบร้อนนะโอ้เครื่องร้อนเข็มไมล์ก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เวลาเปิดที่นี่ทีนึงเนี่ยเงี้ยปิดเปิดงี้ปิ๊บปุ๊บเงี้ยเงี้ยไอ้นั้นก็เปิดมาอ่าพร้อมกันเพื่อที่จะได้ระบายความร้อนในเวลาเดียวกันเองครับนี่จะได้ไม่สะดวกสบายนะกดที่นี่ปุ๊บอ่าเห็นไหมมันก็เปิดอ่าเห็นไหมครับนี่เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าจับมือสองปลาเลยนะครับเออเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่ายิงนกนัดเดียวได้ปืนสองกระบอก <laughs>
พอพอพอไอ้กุญแจเอากุญแจอยู่นี่
เออ เอออะไร
อ้าวเฮ้ย แล้วทำไมสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ฮะไอ้คุณลูกค้าชนบทอีกแล้วไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วคุณลูกค้า ลงรถครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปดู
คุณจะให้ผมลงจากรถทำไมเนี่ยฮะ
อ้าวไม่ลงแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าที่สตาร์ทรถมันอยู่ตรงนี้
มันก็ต้องอยู่ข้างในดิ
อย่ามาเถียงช่าง อยู่ตรงนี้เห็นไหมปุ่มเนี่ยเห็นไหมดูนะ ฮ่าเป็นไงล่ะ อ่าอึ้ง
เอ้าเฮ้ย
อึ้งในความ โอ้โหทะเยอทะยาน
แล้วเวลาดับเครื่องอ่ะ
ปะโถคำถามบ้าบอคอหอยทอดก็แค่นี้ไงบิด อ่าเป็นไงล่ะ
มึงทำบ้าอะไรกับรถกูเนี่ยฮะใครเขาซ่อมกันแบบนี้วะกูจะฟ้องมึงกูจะฟ้องอู่มึงให้เจ๊งไปเลยไอ้ไอ้หัวหน้ามึงชื่ออะไรอู่ชายแดนกูจะกูจะฟ้องให้เจ๊งไปเลยกูจะฟ้องให้อู่มึงเจ๊งไปเลย
ใจเย็นใจเย็นอ่าเอานี้ไปดมก่อนนะเอานี้ไปดมก่อนนะเอาไปดมก่อน บามาโลมาจากแบงสดชื่นสดชื่นทันใจแก้ง่วงแก้วิงเวียนหอมเย็นใช้ได้ทุกที่แท่งเล็กแต่เอาอยู่ทุกอาการครบจบในแท่งเดียว
เออ อันเนี้ยดีสุดแล้วที่ตั้งแต่คุยกับมึงมาแฮ่มึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยไอ้จิ๊บ มึงทำอย่างนี้กับรถกูได้ไงมึงไปเปลี่ยนคืนเลยนะไอ้ทั้งสตาร์ทไอ้ที่เปิดปิดฝากระโปรงมึงไปเปลี่ยนให้กูเลย
เศร้าเศร้าเศร้าก่อนเมื่อกี้ว่าดมไปแล้วก็เศร้าก่อน ค่อยจะว่าวคือฟังนี่นะใจเย็นนี่ รถเนี่ยนะที่ผมเอาสตาร์ทมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีเหตุผลนะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยอากาศมันร้อนเดินไปไหนมาไหนก็โอ้มันร้อนอบอวนท่วนไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นคุณมาอยู่นี่ปุ๊บคุณก็สตาร์ทรถจากที่นี่อ่าพอสตาร์ทรถปุ๊บข้างในมันก็จะได้ทำงานระบบทำงานแอร์ทุกอย่างมันจะได้เย็นนะ
มึงหุบปากไปเลยใครเขาทำกันแบบนี้วะกูเปิดข้างในก็ได้ไอ้ชิบหายกูจะฟ้องอู่มึงอู่ชายแดนกูจะฟ้องอู่มึงมึงมึงรีบเปลี่ยนเปลี่ยนให้เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมกูฟ้องแน่
ใจเย็นๆ
ฟ้องให้มึงล้มละลายเลย
ผมทำไม่เป็น
เอ้าแล้วก่อนหน้านี้ใครทำอ่ะ
ผมทำแต่ผมทำตอนเมาไงตอนนี้ผมหายเมาแล้วผมทำไม่เป็น
เอาไอ้ชิบหายง่ายๆอย่างนี้เลยมึงกลับมานี่ก่อนช่างหัวมึงกลับมานี่ก่อน